การเกิดใหม่ของ เดอะ การ์เดียน ตอนที่ แปดร้อยยี่สิบเจ็ด ถอยตั้งหลัก ติ้ง ระลอกที่ แปด กำลังจะเริ่มต้นขึ้น มอนสเตอร์ในระลอกที่ แปด นั้นมีเซเบรัสอยู่จำนวนมาก พวกมันขนาดโตพอๆกับสิงโต ตัวของมันดำสนิท พวกมันน้ำลายไหลออกมาพร้อมกับเผยเห็นเขี้ยวสีขาวอันแหลมคมด้วย หือ พวกมันดูน่ากลัวอย่างมากเลย มอนสเตอร์เซเบรัสนั้นรู้จักกันดีว่าเป็นอันตรายต่อผู้เล่นที่ใช้เวท พวกมันมี skill สองอย่างที่ทั้งน่ารำคาญและรุนแรงนั่นก็คือ Mana Incineration แล้วก็ Spell Rebound โชคดีที่เซเบรัสส่วนมากนั้นเป็นมอนสเตอร์ระดับธรรมดา ส่วนเซเบรัสสามหัวนั้นมีไม่ค่อยมากเท่าไหร่ สำหรับ status ของเซเบรัสระดับธรรมดาก็คือ เซเบรัส Normal Demon Level สองร้อยสามสิบห้า เอช พี สามแสนสามพันสามร้อยเก้าสิบ Defense เก้าพันหนึ่งร้อยหกสิบ Melee Attack ห้าหมื่นแปดพันเจ็ดสิบเอ็ด ถึง เจ็ดหมื่นแปดพันเจ็ดสิบเอ็ด skill ที่หนึ่ง Mana Incineration ลด เอ็ม พี เป้าหมาย สามหมื่น ทำ damage โดยตรง หกหมื่น ใส่เป้าหมายด้วย skill ที่สอง Spell Rebound ขัดการร่ายของเป้าหมาย ทำให้เป้าหมายไม่สามารถใช้เวทโจมตีได้ อืม ความต่างของระดับสูงกับระดับธรรมดานั้นคือเลือด และพลังโจมตีของพวกมัน โดยธรรมดาแล้ว มอนสเตอร์ระดับสูงนั้นจะมีเลือดและพลังโจมตีที่สูงกว่า พวกมันจะมี skill เหมือนกัน อีกทั้งพวกมันยังมีสามหัวด้วยแหละ ดังนั้นมันจึงพอเข้าใจได้ว่า skill ของมันนั้นจะมี cooldown ที่สั้นกว่า บอกเลยว่ามอนสเตอร์ตัวไหนๆก็คงไม่เป็นภัย ถ้ามันอยู่ตัวเดียว แน่นอนว่ามันต้องอยู่ในสถานการณ์ที่จำนวนผู้เล่นกับมอนสเตอร์นั้นเท่าๆกัน แต่ภายใต้เงื่อนไขที่ว่ามอนสเตอร์มีจำนวนมากกว่า damage ที่พวกมันทำใส่ผู้เล่นได้นั้น แน่นอนว่าก็ต้องมากกว่าที่ผู้เล่นคาดเดาเอาไว้ แม้ว่าเซเบรัสจะเป็นศัตรูที่ร้ายกาจต่อพวกที่ใช้เวท แต่พวกมันก็ยังมีจุดอ่อนอยู่ พวกมันนั้นไม่ได้เป็นภัยอะไรมากกับพวกคลาสโจมตีใกล้ ผู้เล่นแค่ส่งนักรบ โจร และ hunter ออกไปที่แนวหน้า แล้วคอยให้นักเวทโจมตีจากด้านหลัง รถถังที่อยู่แนวหน้าเองทำการ tank monster ได้ด้วย skill นับไม่ถ้วนนั้นก็ถูกใช้ออกมา ซึ่งทำ damage ใส่พวก monster อย่างมหาศาล เพราะแบบนั้นจึงทำให้ไม่มีผู้เล่นคนไหนใช้ skill แปลงร่างออกมาเลย รถถังเองก็มีเลือดอยู่จำนวนมาก ถึงแม้ว่าจะเคลื่อนที่ได้ช้ามากก็เถอะ แต่เมื่อมีรถถังอยู่เกือบร้อยคันประจำการอยู่ มันก็ทำให้เหมือนกับว่าพวกเขาจะไม่มีวันแพ้เลย ในขณะเดียวกัน แม้ว่า monster พวกนี้ไม่ได้ฆ่ายากเท่าไหร่ แต่จำนวนของพวกมันนั้นมากกว่า monster ในระลอกแล้วแล้ว มันก็จริงที่ว่าเซเบรัสไม่ได้เป็นภัยกับพวกคลาสกายภาพ แต่พวกมันก็ยังได้เปรียบเรื่องจำนวน ผู้เล่นอาจต้องตายถ้า healer heal ให้ได้ไม่ทัน ลองจินตนาการดูว่าเซเบรัสสิบตัวทำการกัดผู้เล่นคนหนึ่งพร้อมกันดูสิ ผู้เล่นนั้นคงตายได้อย่างง่ายๆ อีกอย่างนักเวทเองก็อยู่ด้านหลังเพื่อไม่ให้โดนการโจมตีของ monster เพราะพวกเขาอยู่ห่างจากแนวหน้าเกินไป ทำให้มันไร้ประโยชน์ที่ต้องวิ่งกลับมาเช่นกัน ในตอนที่ healer เข้ามาใกล้พอที่จะทำการ heal พวกนั้นก็จะเข้าไปในระยะความโกรธของ monster ด้วย ซึ่งนั่นจะทำให้โดน skill ของพวกมัน ไม่ใช่แค่ทำการ heal ให้ไม่ได้ แต่พวกเขายังได้รับ damage มหาศาลกลับมาด้วย ไม่ใช่ทุกคนที่มีพลังป้องกันได้สูง แม้ว่าผู้เล่นจะได้รับ damage แค่หนึ่งต่อครั้ง แต่เลือดของพวกเขาก็จะลดลงเรื่อยๆ ถ้าไม่ได้รับการ heal ด้วยการรุมโจมตีของ monster ผู้เล่นจำนวนนับไม่ถ้วนได้ตายกันไปทีละคน แม้แต่รถถังเองก็เริ่มถูกทำลายทิ้งไปทีละคัน ผู้เล่นที่อยู่บนรถถังนั้นวิ่งหนีกลับมาไม่ทันก่อนจะโดน monster ฆ่าตาย ผู้เล่นหลายคนถูกบังคับให้ใช้ skill แปลงร่างออกมา เพื่อให้ตัวเองอยู่รอดต่อไปได้ จากความรู้ที่ทุกคนมี skill แปลงร่างนั้นควรจะเก็บเอาไว้ก่อนที่บอสตัวสุดท้ายนั่นก็คือไอเลสจะมาถึง พวกที่ใช้ skill แปลงร่างตอนนี้นั้นจะไร้ประโยชน์ในการต่อสู้สุดท้าย แต่สถานการณ์มันอันตรายเกินไปจนพวกเขาต้องใช้ skill แปลงร่างออกมา เพื่อกันไม่ให้ตัวเองต้องตาย เมื่อเห็น monster นับไม่ถ้วนโจมตีเข้ามา พวกเขาก็ไม่มีเหตุผลอะไรที่จะเก็บ skill เอาไว้ มันจะไร้ประโยชน์ถ้าตายไปโดยที่ไม่ได้ใช้ skill แปลงร่างออกมา ผู้เล่นเองก็เริ่มถอยกลับมาที่กำแพงปราสาท พวกเขาเริ่มพึ่งพา เอ็น พี ซี ให้มาโจมตีช่วย บางคนถึงกับใช้ เอ็น พี ซี เป็นโล่แทนเลยแหละ เนื่องจากพวกเขาต้องถอยกลับเมืองหลักจากระลอกนี้ พวกเขาจึงดึง เอ็น พี ซี มาให้ช่วยฆ่า monster จนกว่าระลอกที่เก้าจะมาถึง พวกเขาไม่สามารถกันหรือถ่วง monster ได้ ดังนั้นมันจึงฉลาดกว่าจะให้ เอ็น พี ซี มาช่วยโจมตี เพื่อเพิ่มโอกาสรอดให้ผู้เล่นสูงขึ้นไปอีก การต่อสู้ในตอนนี้นั้นก็แย่ลงมาเรื่อยๆ ผู้เล่นนับไม่ถ้วนได้ตายลงไป จำนวนของผู้เล่นที่เหลืออยู่นั้นตอนนี้ลดลงจาก สิบสอง ล้านเหลือแค่ สอง ล้าน นี่เป็นการสูญเสียที่เกินกว่าจะจินตนาการได้ ข่าวดีอย่างเดียวคือ ในที่สุดพวกเขาก็ฆ่า monster ทั้งหมดได้แล้ว แต่ข่าวร้ายก็มาเยือนหลังจากที่การต่อสู้จบลง จำนวนผู้เล่นที่เหลืออยู่ในประตูทิศตะวันออก ตะวันตก และทิศใต้นั้นเหลืออยู่แค่ หนึ่งแสนสี่หมื่น คน โอ้ ฉางเย่สูดลมหายใจเข้าลึกๆ แล้วก็พูดขึ้น เราต้องถอยกลับไปในเมืองตอนนี้ เราจะไปป้องกันที่นั่นแทน อืม รับทราบ monster จะบุกเข้ามาจากทั้งสี่ทิศ ถ้าพวกเรายังป้องกันกันอยู่แบบนี้ แม้ว่าฉางเย่และทีมจะรอดไปได้ในระลอกที่เก้า แต่อีกสามทิศที่เหลือนั้นคงไม่รอดแน่ๆ จากนั้นกองทัพปีศาจคงเข้าไปในเมืองหลักได้ในทันที ระบบจะตัดสินว่าเมืองนั้นถล่มหรือเปล่า ขึ้นอยู่กับว่าราชาหรือราชินีของเมืองนั้นได้ตายไปแล้วหรือยัง แต่เซิร์ฟเวอร์จีนเป็นกรณีพิเศษ ทุกเมืองหลักนั้นเป็นของควีนเซเรนา ดังนั้นนอกจากปราสาทหยกขาวแล้ว ราชาที่เคยดูแลก็กลายมาเป็นแค่คนดูแลเท่านั้น ดังนั้นมันจึงไร้ประโยชน์ถ้าฉางเย่และทีมของเขายังพยายามป้องกันอยู่ที่ประตู มันไม่ใช่แค่กุญแจในการเอาชนะการต่อสู้ กุญแจในการเอาชนะเมืองนี้ก็คือปกป้องชีวิตของไอเมอร์สันผู้ดูแลเมืองนี้ จริงๆแล้วก่อนที่ฉางเย่จะประกาศว่าถอย ผู้เล่นคนอื่นๆในอีกสามประตูก็ได้ถอยกลับไปที่เมืองแล้ว เมื่อดูจากจำนวนผู้เล่นที่เหลืออยู่ มันคงเป็นการฆ่าตัวตายถ้าเอาผู้เล่น หกหมื่น คนไปรับมือกับ monster ระลอกที่เก้า แต่ประตูสามทางที่เหลือนั้นเหลือผู้เล่นแค่ หนึ่งแสนสี่ สี่หมื่น ส่วนทิศเหนือนั้นเหลืออยู่ สอง ล้านคน ผู้เล่นอดไม่ได้ที่จะช็อกกับตัวเลขที่ต่างกันขนาดนี้ ตอนแรกจำนวนผู้เล่นทั้งสี่ทางนั้นก็มีพอๆกัน แต่ละทิศจะมีผู้เล่นกว่า ห้าสิบ ล้านคน พลังโจมตีของแต่ละทิศน่าจะพอๆกันด้วย ดังนั้นสิ่งเดียวหรือคนเดียวที่ทำให้เกิดความต่างขึ้นก็คือ กลยุทธ์ในการสั่งการ ไม่ต้องเดาเลยว่าการรวมพลังได้ขนาดนี้เป็นเพราะ Mountain Mover จริงๆแล้ว คนสั่งการของทิศอื่นๆนั้นก็ไม่ได้ดีเท่าไหร่ เอาจริงๆ พวกนั้นเหลือผู้เล่นอยู่แค่ หนึ่งแสนสี่หมื่น ในตอนที่จบระลอกที่แปด ดังนั้นพวกนั้นจึงไม่มีสิทธิ์ออกเสียงใดๆ ติง ระลอกที่เก้ากำลังจะเริ่มต้นขึ้น ฉางเย่ก็ไม่ได้กลับไปที่เมืองทันที เขากระโดดขึ้นหลังฟินิกซ์และบินรอบๆสนามรบ เขาอยากรู้ว่าต้องไปเจอกับ monster อะไรในระลอกนี้ นั่นน่าจะทำให้พวกเขารู้วิธีในการรับมือมันได้บ้าง แต่เขาก็ได้สูดลมหายใจเข้าลึกๆในตอนที่เขาเห็นกองทัพที่บินเข้ามาในปราสาท พวกมันอย่างกับเมฆพายุที่ปกคลุมทั้งท้องฟ้า มันเป็น monster อีกระลอกที่บินได้ พวกมันมีชื่อว่า Batman Normal Demon Level สองร้อยสี่สิบ เอช พี สามแสนหนึ่งหมื่นหกพันสามร้อยสามสิบ Defense เก้าพันห้าร้อยยี่สิบ Range Attack หกหมื่นเก้าร้อย ถึง แปดหมื่นเก้าร้อย Skill Fatal Toss ทำ damage กายภาพระยะไกล หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เป้าหมายจะมีโอกาส สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะโดน critical ในการโจมตีต่อไปเป็นเวลา ห้า วินาที ฮ่า monster นั้นมี skill แค่อันเดียว skill เดียวก็เพียงพอที่จะสร้างปัญหาให้กับผู้เล่นได้แล้ว ข้อดีอย่างเดียวก็คือไม่มีวี่แววของ monster ระดับสูง แต่ก็โชคร้ายนะ ที่มีบอสออกมาด้วย บอสของพวกมันมีชื่อว่า Batman Adija Holy Demon Level สองร้อยสี่สิบ เอช พี สองพันสี่ร้อย ล้าน Defense สองหมื่นสามพันสามร้อยสามสิบ Range Attack สองแสนห้าพันสองร้อยสี่สิบแปด ถึง สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพันสองร้อยสี่สิบแปด skill ที่หนึ่ง Blazing Blasting Toss ทำ damage กายภาพระยะไกล หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป้าหมายจะระเบิด และทำ damage ไฟ สองแสน ใส่ทุกเป้าหมายที่อยู่ใกล้ๆ สิบ เมตร skill ที่สอง Demonic Fusion รวมวิญญาณกับแบทแมน และฟื้นฟูเลือด สิบเปอร์เซ็นต์ ตัวที่มารวมร่างก็จะตายทันที skill ที่สาม Ultrasonic ปล่อยคลื่นเสียงความถี่สูงออกมา และทำ damage กายภาพ สองแสนสี่หมื่น ใส่ทุกเป้าหมายในระยะ สี่สิบ เมตร บันทึก อาดิจาเป็นหนึ่งในผู้นำของแบทแมน มันเป็นผู้เชี่ยวชาญการต่อสู้ ก่อนหน้านี้ผู้เล่นแต่ละประตูจะรับมือกับบอสแค่ตัวเดียว แต่ตอนนี้ทุกคนได้ถอยกลับมาที่เมืองหลักแล้ว ผู้เล่นต้องเจอกับบอสสี่ตัวพร้อมกัน แต่บอสระดับ Holy นั้นก็ไม่ได้ทรงพลังพอๆกับที่บอสระดับ Holy ควรจะมี ผู้เล่นก็แค่ต้องฆ่าบอสหลังจากที่จัดการ monster ไปหมดแล้ว นั่นเป็นเพราะ skill Demonic Fusion ของบอส แต่ถึงยังไงผู้เล่นก็ต้องส่งแท้งไปสี่คนเพื่อล่อให้บอสออกห่างจาก monster ก่อน จากนั้นบอสก็จะไม่สามารถไปรบกวนผู้เล่นที่ทำการจัดการ monster ได้ ฉางเย่เองเมื่อเห็นแบบนั้นก็บินกลับมาที่เมือง นี่เป็นการป้องกันสุดท้ายของผู้เล่น ไม่ใช่แค่เมืองนี้เต็มไปด้วยผู้เล่น แต่สถานที่แห่งนี้ก็ยังเต็มไปด้วยพวก เอ็น พี ซี ด้วย มันน่ารำคาญที่จะคิดว่าคริมสันสกายนั้นน่าจะเป็นเมืองหลักที่มีกองทัพ เอ็น พี ซี ไว้ป้องกัน แต่แม้ว่าอันตรายมาอยู่ตรงหน้าแล้ว กองทัพที่ว่านั้นก็ยังไม่โผล่หัวออกมา มี เอ็น พี ซี ประจำการที่นี่แค่ไม่กี่หมื่นตัวเท่านั้นเอง แม้ว่าทางผู้จัดอยากให้ผู้เล่นรับมือกับเรื่องนี้เอง แต่พวกนั้นก็น่าจะทำเนื้อเรื่องให้มันดีกว่านี้หน่อยเถอะ พวกนั้นแค่บอกว่ากองทัพของปราสาทได้เข้าไปในรังของปีศาจก็ได้ สตาร์ไลท์ก็พูดขึ้นมาด้วยท่าทีโอดครวญ ส่วนที่แย่ที่สุดคือ ราชาของเมืองนี้อยู่ในระดับ Ascended แล้ว แต่ดูสิ คนดูแลเมืองเนี่ยเป็นแค่ เอ็น พี ซี ระดับสูง นี่ล้อเล่นกันปะวะ แต่ก็น่าจะดีใจนะ ที่คนดูแลมันไม่บ้าพุ่งเข้าไปสู้ แล้วให้ monster ฆ่าเอา ถ้าทำแบบนั้นจริงๆ เราได้แพ้กันแน่ ทุกคนต่างก็พูดเรื่องตลกอันโหดร้ายออกมา พวกเขาก็เริ่มหัวเราะกันออกมาด้วย พวกเขาไม่ได้หวังอะไรมากกว่าจะรอดจากระลอกที่เก้าไปได้ ดังนั้นจึงไม่ได้สนใจในเรื่องการเอาชนะบอสในระลอกที่สิบ ทันใดนั้นเอง อยู่ๆท้องฟ้าก็ครึ้มขึ้นมา มีเมฆดำจำนวนนับไม่ถ้วนลอยปกคลุมทั่วทั้งท้องฟ้า แน่นอนว่ามันไม่ใช่เมฆดำ พวกมันคือ monster พวกมันได้ล่อนลงมาที่ปราสาทในตอนที่พวกเขาคุยกันอยู่ monster เล็งหอกของมันมาที่ผู้เล่นแล้วก็เขวี้ยงออกมา ที่อีกด้านของหอกก็มีโซ่ตรึงไว้ด้วย ด้วยการดึงกลับของมัน หอกนั้นก็พุ่งกลับไปที่มือของ monster ทันที เฮ้ย ไอ้ monster ขี้เหนียว ลงมาสู้กับฉันนี่มา ดิสเลอร์เป็นคลาสโจมตีใกล้ แม้ว่าเธอจะมีอาวุธที่ทำการโจมตีได้ไกลสองเมตร แต่ก็ยังไม่อาจแตะต้อง monster ที่บินสูงกว่าเธอสิบเมตรได้ หลังจากโดนหอกนั้นโจมตีไป เธอก็เริ่มหงุดหงิดขึ้นมา เธอเลยดึงหอกอันหนึ่งที่แทงอยู่ในตัวของเธอลงมาพร้อมกับลาก monster ลงมาด้วย หลังจากนั้นยายตัวเล็กก็จบชีวิต monster ลงด้วยการโจมตีเพียงครั้งเดียว และเพราะตอนนี้จำนวนของ monster นั้นมหาศาล ไม่มีใครกล้าที่จะเสี่ยงใช้พาหนะบินได้เลย ผู้เล่นกว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้คงตาย ถ้าเจอกับ monster เป็นร้อยๆตัวโจมตีเข้าพร้อมกัน ทุกคนต่างก็วิ่งเข้าไปตามตึก แล้วก็ใช้เป็นที่กำบัง พวกเขาจำเป็นต้องออกจากระยะความโกรธของ monster ก่อนที่พวกเขาจะวางแผนลงมือขั้นต่อไป การต่อสู้กับระลอกใหม่ของจริงนั้นได้เริ่มต้นขึ้นแล้วในบัดนี้